ต่อไปเซ็ตขา
เย
เซ็ตขา
เย
กางเกงของเราเนี่ยเชือกรูดได้จริงทั้งตัวสั้นและตัวยาวนะ เมื่อกี้ฟอฟันเก้าเก้านี่สวยยกเซตนะคะ ไล่ของทหารนะคะไล่เอ่อตัวที่หนึ่งนะคะที่รัก ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะที่รักจ๋ากางเกงจะเป็นกางเกงขายาวเอว high waist สูงเอวสามนิ้วเหมือนเดิมเอวสามนิ้วเหมือนเดิม ขอคนเอวนะคะที่รักตั้งแต่นะคะสามสิบหกถึงห้าสิบเสื้อนะคะอกนะคะสี่สิบสี่ถึงหกสิบเลยค่ะ เสื้อกระเป๋าใช้งานได้จริงเป็นโทนแคมปิ้งนะคะ สีที่ฟางใส่สีขาวฮะน้องน้ำใส่ทหารค่ะ น้องน้ำใส่ทหารค่ะ และคุณพลอยใส่สี
ดำ
และคุณพลอยใส่สี
ดำ
คุณพลอยใส่สีดำคุณพลอยใส่สีดำฟอฟันแปดแปด
ขาว
ฟอฟันแปดแปด
ขาว
ฟอฟันแปดแปดขาวฮะฟอฟันแปดแปด
นุช
นูดเดี๋ยวน้ำใส่ดูแล้วน้ำมาเลยฮะกับฟอฟันแปดแปด
ทหาร
ทหาร นี่เลยฮะไซส์ใหญ่ไซส์จำ
อ
และขอบเอวนะของเราให้ดูกางเกงดึงเชือกได้จริงและขอบเอวสามนิ้วแบบนี้ เป้าไม่ยิ้มฟอฟัน
แปดแปดทหาร
ฟอฟันแปดแปด
ทหาร
และน้องพลอยมาแท้ฟอฟันแปดแปด
ดำ
ดำค่ะ ฟอฟันแปดแปด
ดำ
คนสูงใส่กางเกงร้านเราขาไม่
เลย
ขาไม่ลอยฮะฟอฟันแปดแปดดำเมื่อกี้น้ำสีนูดสิคะ นูดหมดเหรอคะโอเคและนะนูดหมดแล้วนะฮะอย่าลืมสั่งให้และน้องน้ำนะคะสีสุดท้ายสี
ตัน
สี
ตัน
สีตาลฟอฟันแปดแปด
ตัน
ฟอฟัน
แปดแปดตัน
ฟอฟันแปดแปด
ตัน
เป้าไม่ยิ้ม เป้าไม่ยิ้มหันหลังช้าๆไม่เข้าวินล่องตูดไม่กินกางเกงถ้าใครรับตัวนี้เราตัดมาอย่างดีฟอฟัน
แปดแปดตัน
ฟอฟันเก้าเก้าก็คุ้มแล้วฟอฟันแปดแปดโคตรคุ้มเลยแม่พิมพ์รหัสฟอฟันแปดแปด
ตัน
ดำคู่เลยฮะฟอฟันแปดแปดตาลฟอฟันแปดแปดดำนะฮะคอยไปเปลี่ยนเป็นทหารทีนะคะจะได้เข้าเซตกันนะคะหรือฟอฟันแปดแปด
ขาว
ขาวนะคะฟอฟันแปดแปดนะคะขาวดำทหารและ
ตัน
ขาวดำทหารและ
ตัน
แคมปิ้งสไตล์นะคะที่ละขาสีขาวสีดำสี
ตัน
ขาวดำ
ตัน
ดำ
ตัน
ดำ
ตัน
ดำอยู่ไหนดำตาและ
ทหาร